สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาหาผลเฉลยทั่วไปของสมการเอกพันธ์ค่ะ ที่มีสัมประสิทธิ์เป็นค่าคงตัวจากสมการช่วยค่ะ โดยที่รากทุกตัวเป็นจำนวนจริงที่แตกต่างกันทั้งหมดค่ะโดยนะคะดิฉันนางสาวมนฑกานต์
จัดทำโดย
สาวไชย ชั้นปีที่ สาม หมู่ หนึ่งค่ะ รหัส ศูนย์สองสอง ค่ะ อ่า เอาละค่ะ เรามาดูที่โจทย์กันก่อนนะคะ โจทย์บอกว่า จงหาผลเฉลยเฉพาะของสมการ y พามพามลบ y พามลบสอง y เท่ากับศูนย์ เมื่อกำหนดเงื่อนไขค่าเริ่มต้น ที่ y เท่ากับหนึ่งค่ะ แล้วก็อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือ สีชมพูดีกว่านะคะ สวย อ่า สีชมพู y พามศูนย์เท่ากับแปดนั่นเองค่ะ อ่า สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไรคะ เขียนไปเลยค่ะ กำหนดให้ กำหนดให้อะไรคะ y พามพามลบ y พามลบสอง y เท่ากับศูนย์ค่ะ อ่า ทีนี้มาเปลี่ยน y พามพามเนี่ยเป็นตัว d ใหญ่กันดีกว่า อ่า เป็นตัว d ใหญ่นะคะ จะเป็น d กำลังสอง y ลบ d ลบสอง y เท่ากับศูนย์ อืม ซึ่งการหาผลเฉลยของ พอหาผลเฉลยเฉพาะเนี่ยนะคะ ก็จะ ก็จะใช้สมการช่วยมานั่นเองค่ะ ก็จะเขียนสมการช่วยนะคะ ก็คือการเปลี่ยนจาก d เป็น r นั่นเองค่ะ สมการช่วยนะคะ เปลี่ยนจาก d เป็น r ก็จะเป็น r กำลังสอง ลบ r ลบสอง เท่ากับศูนย์ค่ะ นี่คือสมการช่วยของเรานะคะ อ่า ทีนี้สังเกตไหมคะว่าเราสามารถแยกตัวประกอบได้แล้ว อ่า แล้วก็มาแยกตัวประกอบกันเลยค่ะ แบ่งเป็นสองวงเล็บนะคะ บวกกันได้ข้างหน้า คูณกันได้ข้างหลังค่ะ บวกกันได้ตรงกลาง คูณกันได้ข้างหลังค่ะ บวกกันได้ลบหนึ่ง คูณกันได้ลบสอง ก็คืออะไรคะ บวกกันได้ลบหนึ่งก็คือลบสองกับหนึ่ง อ่า เก่งมากค่ะ ลบสองกับบวกหนึ่ง อ่า ดังนั้น r จะเป็นอะไรคะ r จะเท่ากับลบสอง ย้ายข้างมาเป็น โอ้ย คูณ ไม่ใช่ย้ายข้างนะคะ ต้องพูดว่า คูณลบสองเข้าทั้งสมการก็จะเป็นอะไร บวกสอง แล้วก็ลบหนึ่งค่ะ อืม โอเคค่ะ ดังนั้น นี่ค่ะ เราก็ต้องกำหนดให้ ดังนั้น y หนึ่ง จากบทนิยามของอันนี้นะคะ นี่ จากหน้านี้นะคะ จากหน้านี้นะคะ นี่ นี่ หน้านี้นะคะ ตามสูตรนี้เลยนะคะ นี่ c หนึ่ง r e กำลัง r หนึ่ง x บวก c สอง r กำลังสอง x นี่ ทำตามนี้เลยนะคะ r ของเราก็คือที่เราหา ที่เราย้ายข้างหามานะคะ r แล้วก็เราเอา ก็เอา r มาเติมลงไปนะคะ แล้วก็บวกค่า c อันนี้ไป r อ่า มาดูกันนะคะ นี่ค่ะ เขียนในรูปแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็น อ่า แล้วเราต้องรู้ก่อนนะคะว่า อืม y หนึ่งของเราเนี่ยคืออะไร y หนึ่งของเราก็คือ e กำลัง สอง x y สองล่ะคะ y สองก็คือ e กำลังลบ x ค่ะ อ่า เราเอามาเขียน เดี๋ยวขยับลงมานิดนึง มันไม่สวยนะคะ ขยับมาข้างล่างนิดนึง อืม จะได้อ่านง่ายๆนะคะ ดังนั้นก็จะเป็นอะไรคะ y เท่ากับ c หนึ่ง e กำลัง สอง x บวกกับ c สอง e กำลังลบ x ค่ะ อ่า นี่จากเงื่อนไขค่าเริ่มต้นของเรานะคะ y ศูนย์เท่ากับหนึ่ง อ่า เขียนเงื่อนไขค่าเริ่มต้นไปค่ะ จาก y ศูนย์เท่ากับหนึ่ง อืม เราก็ทำการแทน แทน y y ศูนย์เท่ากับหนึ่งนี่คืออะไรคะ y ศูนย์เท่ากับหนึ่งก็คือ y จะเท่ากับหนึ่ง x จะเท่ากับศูนย์ อ่า y เท่ากับหนึ่ง x เท่ากับศูนย์ใช่ไหม แทนค่าลงไปในสมการนี้นะคะ นี่ เอาอันนี้แทนลงไปในสมการนี้ที่เราหามานะคะ ก็จะได้เป็น y แทนเป็น เราแทน y เป็นอะไร เราแทน y เป็นหนึ่งใช่ไหม เราก็จะได้เป็นหนึ่งเท่ากับ c หนึ่ง e กำลังสอง x เราแทนเป็นอะไร ศูนย์ อ่ะ วงเล็บศูนย์บวก c สอง e กำลังลบ x ไปแทนเป็นศูนย์ใช่ไหม ใส่ลงไปศูนย์ อ่า e กำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งใช่ไหมคะ ก็จะเป็น c หนึ่งคูณอยู่กับหนึ่งบวกกับ c สองคูณอยู่กับหนึ่ง แต่ว่าหนึ่งที่คูณด้วยเราไม่นิยมเขียนนะคะ ก็จะเลย ก็เลยจะต้องลบออกให้ดูสวยงามค่ะ อ่า ทีนี้ อ่า แล้วได้สมการนี้ออกมาแล้วใช่ไหมคะ ก็จะให้เป็นสมการที่หนึ่งค่ะ อันนี้ให้เป็นสมการที่หนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะ ทีนี้เงื่อนไขค่าเริ่มต้นต่อมาเขาบอกว่าอะไรคะ y prime ศูนย์เท่ากับหนึ่ง เอ้ย เท่ากับแปดใช่ไหมคะ อ่า แล้วทีเนี้ย เนี่ย เรามีแค่ y เฉยๆใช่ไหม แต่เขาบอกว่าเป็น y prime ดังนั้นเราต้องเอาสมการเนี้ยไปดิฟหนึ่งครั้งใช่ไหม ไปหาอนุพันธ์ข้างที่หนึ่ง อ่า เรามาดิฟกันค่ะ ดิฟก็จะได้เป็นอะไรคะ y prime เท่ากับ ดิฟค่าคงที่ได้ค่าคงที่เหมือนเดิมใช่ไหม อ่า เขียนไป ดิฟ สอง x เอ้ย อย่าเพิ่งดิฟ สอง x นะคะ เราต้องดิฟ e กำลังก่อน อืม ดิฟ e กำลังได้ e กำลัง สอง x อ่า แล้วทีนี้อย่าลืมดิฟข้างบนนะคะ สอง x สอง x ดิฟได้เป็นอะไร ได้เป็นสองเฉยๆใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็เอาสองมาเขียนหน้าค่าคงที่ค่ะ แบบนี้ ต่อมาตัวต่อมาคือก้อนนี้ใช่ไหมคะ ก้อนนี้ ดิฟลบ x ได้เป็นอะไรคะ ลบหนึ่งใช่ไหมอ่า ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะเขียน ลบหนึ่งก่อน อ่า จากบวกบวก c สองก็จะกลายเป็นลบหนึ่ง c สอง e ดิฟ e กำลังได้ e กำลังเหมือนเดิมนะคะ อ่า แต่หนึ่งเราไม่นิยมเขียนนะคะ คุณครูก็เลยจะลบออกเหมือนเดิมค่ะ ต่อมาค่ะ ทีนี้เราก็สามารถเอาเงื่อนไขค่าเริ่มต้นมาแทนค่าได้แล้วใช่ไหม เราก็เขียนว่าจาก เงื่อนไขค่าเริ่มค่าเริ่มต้นก็คืออะไรคะ y prime ศูนย์ เท่ากับ แปด อ่า มาแทนค่าค่ะ แทนอะไรบ้างคะ แทน แทน y เป็นอะไรคะ อันนี้ y เป็นเท่ากับ แปด แทน x เท่ากับ ศูนย์ อืม แทน y prime นะคะ ไม่ใช่ y เฉยแทน y prime อ่า y prime เท่ากับ แปด ค่ะ ใส่ไปค่ะ แปด เท่ากับ สอง c หนึ่ง เรายังไม่รู้ใช่ไหม e กำลัง สอง x คือ ศูนย์ ลบ c สอง e กำลังลบ x คือ ศูนย์ อ่า ทีนี้ e กำลัง ศูนย์ จาก จากข้างบนสมการที่หนึ่งเราก็รู้แล้วเนาะ e กำลัง ศูนย์ ก็มีค่าเป็น หนึ่ง คุณครูก็เลยไม่เขียน อ่า เป็น หนึ่ง นะ คุณครูก็เลยไม่เขียน คุณครูก็เลยบอกว่า คุณครูก็เลยเขียนเป็น สอง c หนึ่ง คูณกับ หนึ่ง ลบ c สอง คูณกับ หนึ่ง แต่คุณครูไม่เขียนค่ะ อันนี้ให้เป็นสมการที่สองนะคะ อ่า อันนี้ให้เป็นสมการที่สองค่ะ อืม อุ๊ย พูดสองแต่เขียนหนึ่งนะคะ แบบนี้ อ่า เขียนสองนะคะ สมการที่สอง ทีนี้สังเกตไหมคะว่า เนี่ย อ่ะ เรามาดูเป้าหมายของเราก่อนก็คือ เราต้องหา c หนึ่ง กับ c สอง ออกมาให้ได้ใช่ไหม อ่า เราต้องหาค่าคงที่ constant ออกมาให้ได้ เรามาดูซิว่าสมการที่หนึ่งของเราเนี่ย สมการที่หนึ่งไอ้เจ้าตัวเนี้ย กับสมการไอ้เจ้าตัวเนี้ย สมการที่สองเนี่ย มันทำการอะไรได้บ้าง เพื่อที่จะให้ เหลือตัวใดตัวหนึ่งแล้วหา แล้วหาตัวแปรนั้นออกมาได้ อ่ะ สังเกตไหมเนี่ย c สอง บวก c สอง กับลบ c สอง เครื่องหมายต่างกันใช่ไหม สามารถเอามาทำการได้ เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยให้เป็น สมการที่สอง บวกสมการที่หนึ่ง บวกสมการที่หนึ่งนะคะ ดังนั้น ก็จะเป็นอะไรคะ สมการที่สองบวกสมการที่หนึ่งเนาะ ก็จะเป็น แปด บวกกับหนึ่งใช่ไหมคะ แปดนี่มาจากไหน นี่ แปด หนึ่งละคะ จากข้างบนใช่ไหม เท่ากับ สมการที่สองบวกสมการที่หนึ่งเนาะ สอง c หนึ่ง บวกกับ c หนึ่งค่ะ สอง c หนึ่งนี่ก็คือจากสมการที่สองเนาะ บวก c หนึ่งก็คือสมการที่หนึ่ง แล้วทีนี้ต่อมา ก้อนต่อมา เดี๋ยวคุณครูเขียน อ่ะ ทำสีอย่างนี้ให้นะคะ จะได้ไม่งง อ่า ต่อมาก็คือ ลบ c สอง บวก c สอง ให้เป็นสีเขียวแล้วกันนะคะ จะได้ไม่งงกันเนาะ อ่า ทีนี้ สังเกตไหมเอ่ย อะไรตัดกันได้ อะไรทำกันแล้วหายไป อ่ะ แปดบวกหนึ่งก่อนดีกว่า แปดบวกหนึ่งได้ เก้า เท่ากับ สอง c หนึ่ง บวก c หนึ่ง เป็นอะไร สาม c หนึ่ง เก่งมากค่ะ อันนี้ตัดได้ไหม บวกตัวลบเป็นลบ อ่า หายไป ทีนี้หา c หนึ่ง ย้ายข้างค่ะ c หนึ่ง เท่ากับ เก้า ส่วน สาม ตัดทอนค่ะ ตัดทอน ใช้ไม่สามตัดนะคะ สาม หนึ่ง สาม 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 เก้า เพราะฉะนั้น c หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ สาม นั่นเองค่ะ อ่า เราได้ c หนึ่ง แล้วทีนี้ เราสามารถเอา c หนึ่ง ไปแทนลง แทนลงไปในสมการที่หนึ่งก็ได้ สมการที่สองก็ได้ เพื่อที่เราจะหา c สอง ได้นั่นเอง อ่ะ คุณครูจะเอา c หนึ่ง เนี่ยแทนลงไปในสมการที่หนึ่ง ก็คือแทนสามลงไปนั่นเอง มา เรามาเขียนให้เป็น ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยกันดีกว่า แทนค่า แทน โอ๊ย ครูเขียนผิดเวอร์ แทนค่า c หนึ่ง เท่ากับ สาม ในสมการที่ หนึ่ง ค่ะ ก็จะได้เป็นอะไรคะ หนึ่ง เท่ากับ c หนึ่ง ก็คือ สาม บวก c สอง นั่นเองค่ะ อ่า ใช่ไหม อ่า ย้ายข้างค่ะ จะได้เป็น c สอง เท่ากับ ลบ สอง อืม อ่า เห็นไหม ได้แล้ว ได้ c สอง เท่ากับลบสอง ได้ c หนึ่ง เท่ากับสาม แล้ว ทีนี้สามารถเอาไปแทนค่าได้แล้วใช่ไหม เราก็มาเลยค่ะ เอาไปแทนค่าในไหน c หนึ่ง กับ c สอง เนี่ย เอาไปแทนค่าในไหนคะ ในนี้ค่ะ ใน y เท่ากับ c หนึ่ง e กำลัง สอง x บวก c สอง e กำลังลบ x ค่ะ เดี๋ยวคุณครูไฮไลท์สี สีไหนดีเนาะ สีชมพูดีกว่าเนาะ สีชมพูอ่อนแล้วกัน อ่า เอามาแทนลงในนี้ใช่ไหม แทนลงในสมการสีชมพูที่คุณครูไฮไลท์ไว้นะ อ่า มาเขียนเลยค่ะ y เท่ากับ c หนึ่ง คืออะไร คือ สาม e กำลัง สอง x บวก c สอง c สอง อ่ะ อ่ะ c สอง เรารู้แล้วว่าคืออะไร นั่นก็คือ ลบสอง นั่นเองค่ะ จาก จากบวกตรงนี้ก็จะเป็นลบ ลบสองนะ ลบสอง e กำลังลบ x นะ ห้ามลืมค่ะ อืม เห็นไหมคะ ก็จะได้คำตอบแล้ว ดังนั้นผลเฉลยของสมการนี้ก็คือ นี่ค่ะคำตอบ y เท่ากับ สาม e กำลัง สอง x ลบ สอง e กำลังลบ x ค่ะ อ่ะ ดังนั้น สมการ ผล เฉลยคือ y เท่ากับ สาม e กำลัง สอง x ลบ สอง e กำลังลบ x นั่นค่ะ นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมอ่ะ step แรกใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวเรามาทวนกันก่อน step แรกก็คือ ดูว่าโจทย์กำหนดอะไร แล้วเงื่อนไขค่าเริ่มต้นอะไร ทีนี้เราก็เลยเปลี่ยน y prime prime เป็น d จากนั้นใช้สมการช่วยมา ก็คือเปลี่ยน d เป็น r เนาะ จากนั้นแยกตัวประกอบ อืม ถ้าแยกตัวประกอบไม่ได้เนี่ย เราก็จะต้องเอาไปเข้าสูตรอีกสูตรหนึ่งนะคะ อ่า อันนี้แยก เผอิญแยกได้ แล้วทีนี้ แล้วทีนี้ r เป็นยังไง r เป็นจำนวนจริงที่ต่างกัน ก็สามารถเข้าบทนิยามอันนี้ได้ อืม ก็เลยแทนค่า แทน แทน อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ แทน r ลงไปในสมการนี้ก็จะได้อันนี้ออกมาใช่ไหม แล้วทีนี้เงื่อนไขค่าเริ่มต้นก็คือสองค่า เอา เอาค่าแรกมาแทนค่าใช่ไหมคะ ก็จะกำหนดให้เป็นสมการที่หนึ่ง ค่าที่สองเป็น diff เป็น y prime เราจะต้องเอาไอ้เจ้าก้อนสีชมพูเนี่ยไป diff เป็นแบบนี้ก่อน แล้วทีนี้ก็ค่อยแทนค่าเงื่อนไขค่าเริ่มต้นว่าคืออะไร อ่า จากนั้น จากนั้นทำอะไรคะ ก็สังเกตสมการที่หนึ่งกับสมการที่สอง เป้าหมายก็คือหา ซี หนึ่ง ออกมาให้ได้กับ ซี สอง ออกมาให้ได้ จากนั้นนำ ซี หนึ่ง กับ ซี สอง เนี่ยไปแทนลงไปในสมการนี้เหมือนเดิม โอเคนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมรับฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณค่ะ